ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการครั้งที่ 1 ของนายวิรพล แพงน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภูด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์เปิดการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ภายใต้การกำกับดูแลโดยนายธาราพิลาแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์ยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วย KW Model ภารกิจที่ได้รับมอบหมาย กลุ่มบริหารทั่วไปและฝ่ายสนับสนุน อำนวยความสะดวกในฝ่ายวิชาการ งบประมาณ และบุคคล ผลการดำเนินงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ได้ปฏิบัติหน้าที่เต็มความสามารถ โดยเกิดสัมฤทธิผลในการปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการ มีส่วนร่วมในการกำกับติดตามการดำเนินการ โดยมีคำสั่งในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กำกับติดตามในการดำเนินงานตามแผน โดยได้จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการดำเนินการพบว่า ผลการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระการงานอาชีพสูงสุด กำกับติดตามการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความสามารถ และสอดคล้องกับความต้องการของครูและนักเรียน การจัดแหล่งการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีห้องเรียนพิเศษ ให้นักเรียนสามารถได้เข้าใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ ในการจัดการเรียนรู้ มีการทดสอบ และการประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีที่หลากหลาย เหมาะสมกับเนื้อหาวิชาและนักเรียน สำหรับการนิเทศ กำกับ ติดตามประเมินผล ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการ ให้นิเทศกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม และกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปศึกษา และมีการรายงานผลการดำเนินการนิเทศ การดำเนินการพัฒนาด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย มีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุน ส่งเสริมการนำความรู้สู่การปฏิบัติ โดยเฉพาะการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรม ตลอดจนการวางแผนนิเทศและติดตาม พบว่านักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ คิดเป็นร้อยละ 99.80 และ 99.19 ตามลำดับ ด้านการบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ได้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนบริหารงบประมาณ โดยเฉพาะการจัดสรรงบประมาณในกลุ่มบริหารงานทั่วไป ได้รับงบประมาณ20%โดยกำกับ ติดตาม และขอใช้งบประมาณตามแผนบริหารงบประมาณ ตามระเบียบพัสดุที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา และจัดทำรายงานทางการเงินอย่างต่อเนื่อง การดำเนินกิจกรรม การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ดำเนินการระดมทรัพยากรจากผู้ปกครองในโครงการห้องเรียนพิเศษ ศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ และโครงการวิทยากรชาวต่างชาติช่วยสอนภาษาอังกฤษ ที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน ด้านการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ กำกับ ติดตาม อำนวยความสะดวกในการดำเนินการตามแผนที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการ โดยเฉพาะการดำเนินการขอมีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น พบว่าครูมีการดำเนินการขอมีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น100% ยกเว้น วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ขอวิทยาฐานะสูงขึ้น26.78% โดยครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ53%ด้านการบริหารงานทั่วไปและการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ในการดำเนินกิจกรรมจัดประชุมกลุ่มบริหารงานทั่วไป เพื่อจัดทำแผนและดำเนินการตามแผนงานอาคารสถานที่ ได้สำรวจวัสดุ อุปกรณ์ที่ชำรุด และทำการซ่อมแซม ซ่อมบำรุง ระบบสาธารณูปโภค ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อม ปรับปรุงภูมิทัศน์แหล่งเรียนรู้ มอบหมายการปฏิบัติหน้าที่ ตรวจสอบ และควบคุมการปฏิบัติงาน รวมถึงทะเบียนวันลาของลูกจ้างประจำ และปฏิบัติงานอื่นๆ ดำเนินการจัดทำวารสาร แผ่นพับแนะนำโรงเรียน ดำเนินการวางแผน ควบคุม ให้บริการงานโสตทัศนูปกรณ์ แก่บุคลากร นักเรียน และหน่วยงานอื่นๆ ที่ขอใช้บริการ โรงอาหาร ร้านน้ำดื่ม ร้านค้าสวัสดิการ เน้นความปลอดภัย สะอาด ราคาเหมาะสม ตลอดจนการดำเนินการตามมาตรการการป้องกันโควิด-19 การดำเนินงานธุรการ มีการดำเนินการ2ระบบ โดยการรับและส่งหนังสือผ่านระบบ SMSS และหนังสือภายนอกที่ส่งมาทางไปรษณีย์และวิธีอื่นๆ ซึ่งจะบันทึกในทะเบียนรับส่งหนังสือในการรับส่งหนังสือ หากส่งภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพู จะดำเนินการส่งจากระบบ SMSS และดำเนินการผ่านระบบ SMSS รวดเร็ว และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา การดำเนินการที่ผ่านมาพบว่าการรับและส่งหนังสือผ่านระบบ SMSS คิดเป็น37%และ 9 ตามลำดับ ได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลอาคารสถานที่และแผนการใช้ ตลอดจนบันทึกข้อมูลการใช้อาคารสถานที่ตามแผนการใช้อาคารสถานที่ โดยโรงเรียนมีห้องพิเศษให้ครู นักเรียน และหน่วยงาน บุคคลภายนอก ขอใช้คิดเป็นร้อยละ 23 สามารถขอจองห้องผ่านระบบ SMSS และผ่าน Google Form สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน โดยได้มีการทำแผนโครงการร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน ได้แก่ โครงการห้องเรียนพิเศษ โครงการบริจาคโลหิต โครงการขับขี่ปลอดภัย โครงการร่วมกับพลังงานจังหวัด และการร่วมกิจกรรมต่างๆในชุมชน ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ และรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้เกี่ยวข้อง ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการให้นิเทศกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ในช่วงเดือนมกราคม พบว่านักเรียนเข้าเรียนร้อยละ 61.49 โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เข้าเรียนสูงสุดคิดเป็นร้อยละ 73.22 ผลงานที่แสดงถึงความคิดริเริ่ม สร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา ภายใต้ KW Model กลุ่มบริหารงานทั่วไปได้ดำเนินการโดยใช้ KS Model โดย K คือ Knowledge คือการให้ความรู้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน S คือ Safe School Safe Zone ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการประหยัดพลังงาน Power Save โดยได้ดำเนินการจัดทำคำสั่ง ประชุม วางแผนการปฏิบัติงาน โครงการ และได้รับความร่วมมือ โดยการทำ MOU กับพลังงานจังหวัดในการดำเนินกิจกรรม จากการสำรวจพบว่า วัสดุ อุปกรณ์ที่ไม่ปลอดภัย ได้รับการซ่อมแซมร้อยละ 59 นอกจากนี้ยังได้สำรวจอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดในโรงเรียนพบว่า ระบบไฟส่องสว่างร้อยละ 58 ระบบอื่นๆร้อยละ 28 และระบบปรับอากาศร้อยละ 15 การใช้ไฟฟ้าอันภายนอกห้องเรียนจะเป็นระบบไฟส่องสว่างตอนกลางคืน และเขตบริเวณที่มีความปลอดภัยสำหรับผู้เรียน ผลการดำเนินงานพบว่า โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมภายนอกห้องเรียนดีขึ้น และภายในห้องเรียนมีโต๊ะ เก้าอี้ ระบบไฟฟ้า ระบบแสงสว่างที่เพียงพอต่อการมองเห็น นักเรียนมีความปลอดภัย รวมถึงส่งผลในการใช้พลังงานไฟฟ้าลดลง ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โดยมีส่วนร่วมในการทำแผน กำกับติดตาม มีผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการ และการจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงาน SAR ของสถานศึกษา และเผยแพร่ผลงานต่อผู้เกี่ยวข้อง ขอจบการนำเสนอ การประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ของนายวิรพล แพงน้อย ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์ ขอกราบขอบพระคุณ และสวัสดีค่ะ